สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับรถ Ford เฟียสต้า นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ S Gear Auto นะครับผมรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับสำหรับท่านที่ใช้งานใหม่นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม คันนี้นะครับจะมีไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับครับ คันนี้นะครับแม็กเดิมโรงงานจะเป็นขอบ สิบหก นะครับผมใช้ยาง หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับผมด้านหน้าปกติผมจะเติม สามสิบสอง นะครับด้านหลังจะเติม สามสิบ นะครับ สามสิบ ปอนด์นะครับ ตรงเติมน้ำมันนะครับปกติเราจะ เอาเวลาดับเครื่องนะครับจะ ให้เด็กปั๊มครับครับจะมากดตรงนี้นะฮะ โดยโดยการกดตรงนี้นะฮะ
บัม บัมน้ำมัน
รุ่นนี้ เบนซินนะครับเติมยี่สิบ
บัม
เก้าหนึ่งเก้าห้าได้นะครับ
บัมน้ำมัน
อืมเด็กปั๊มน้ำมันนะครับเด็กเติมน้ำมันบริการน้ำมันนะครับจะเติม
บัมไปปั๊ม
อาจจะไม่มีปุ่มข้างในนะครับผมเวลาเติมก็
มี มี
จอดรถครับเข้าตัวพี
มีมีบุมทางเนี่ย
ไว้นะครับดับเครื่องนะครับ
ต่อ
อ่าปิดปิดครับครับช่างวับปิดปิดไปเลย โอเคนะครับ นะฮะ มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับคันนี้ครับ มาดูด้านหลังนะอ่ารีโมทนะครับจะมีอยู่สามปุ่มนะครับ ปุ่มเปิดด้านนี่ปุ่มเปิดอยู่ข้างบนนะครับ ปิดแล้วก็ข้างหลังเปิดกระโปรงจากรีโมทก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเปิด ตรงเปิด กระโปรงครับจะมีปุ่มเล็กๆนะครับตรงนี้ฮะตรงใต้ โลโก้ฟอร์ดนะฮะกดนะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยยางอะไหล่นะฮะเนี่ยยางอะไหล่แม่แรงจะอยู่ข้างล่างนี่ฮะ ครับ ครับ อ่านี่ฮะ บล็อกขันล้อนะครับก็เปิดจากอ่าหมุนตรงนี้นะฮะครับหมุนมันอยู่ข้างในนะครับผม ครับ โอเคนะครับผม เบาะแถวหลังครับเบาะได้นะครับรุ่นนี้ครับ ครับพับเบาะได้นะครับ โอ้ขออภัยนะครับไม่ได้เอาเดี๋ยว เดี๋ยวป๊าป๊าเอา ไปเก็บข้างหลังก่อนวะพี่ครับนี่ โอเค นะครับ มีถาดมีถาดให้ด้วยนะครับ ครับครับ โอเค โอเคนะครับ มีถาดให้ด้วยรุ่นนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ เบาะนะครับเนี่ยเวลากดกดพับเบาะนะครับจะมีอยู่สองสองฝั่งนะครับเนี่ยกดตรงนี้นะฮะ กดนะฮะ พับเบาะได้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับนี่ฮะ ฝั่งนู้นก็พับเหมือนกันนะครับอ่ะให้ดูคร่าวๆนะครับโอเคนะครับ ครับ อ่านี่ฮะ คู่มือการใช้งานนะครับก็เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับเบื้องต้นเราก็สามารถศึกษาจากคู่มือการใช้งานตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับอ่าของ อ่าข้างล่างครับเบาะเบาะข้างคนขับนะครับ จะมีเก๊ะนะครับพิเศษนะครับนี่ฮะ
โอเค
ครับโอเคไหม น้ำหนักได้หนึ่งกิโลนะฮะนะฮะ ของคนขับ อ่าที่ปรับเบาะนะครับ นี่ปรับเบาะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะโอเคไหมนี่ฮะเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับ
เค
ครับส่วนปรับเอียงนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับครับ โอเคนะครับ ครับเดี๋ยว ครับ มาดูการสตาร์ทนะครับ ครับ อันนี้ก็ คือกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับอ่าง่ายๆอ่าส่วน ส่วน เราสามารถนะครับผมตรงนี้คือปุ่มที่ปรับกระจกข้างนะครับผมถ้าถ้ากดลงมาตรงนี้ กดลงมาตรงนี้นะครับ อ่าคือกระจกจะพับนะครับถ้ากดอีกทีนึงกดลงกงนะครับ อ่ากระจกก็จะ กระจกก็จะปรับ กลับกลับนะครับกลางนะครับ สลับกันแค่นั้นเองนะครับ อ่าถ้า ถ้าจะปรับอ่ากระจกนะครับเนี่ยแล้วก็หมุนมาทางนี้นะครับ หมุนมาทางนี้คือกระจกฝั่งนี้นะครับถ้าหมุนอีกฝั่งนึงก็จะเป็นกระจกฝั่งด้านซ้ายนะครับแล้วก็ปรับ ได้สามร้อยหกสิบองศาครับ นี่ฮะปรับได้นะฮะนี่ฮะ ง่ายๆนะครับโอเคนะครับ ส่วน การสตาร์ทนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ อ่าเดี๋ยวจะสตาร์ทเลยนะอ่าก็ก็ฟังก์ชันต่างๆครับ option ต่างๆครับอ่าก็จะโชว์ตรงหน้าจอก่อน รุ่นนี้เข็มวัดอ่าความร้อนนะครับจะไม่มีนะครับจะเป็นอ่าเป็นดิจิตอลนะครับ เรากดขึ้นมาที่แรกนะครับสังเกตมันจะมี ตัว F นะครับ F สีแดงๆใช่ไหมเห็นไหมครับ อันนี้ครับเป็นดิจิตอลครับ อ่าสตาร์ทไปเลยนะฮะเนี่ยฮะ ครับ มาดูของแอร์ก่อนนะครับแอร์แอร์ก็เปิดลมก็ตรงนี้นะครับ เอ ซี ก็คือควบคุมเกี่ยวกับความแอร์นะครับถ้าถ้าถ้าเราไม่กดนะครับคือจะมีแต่ลมร้อนนะครับ ครับนะครับ อ่าเราต้องปกติก็เขาจะเขาจะอัตโนมัติอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดเผื่อเผลอมือไปกดนะฮะ คือไฟตรงนี้ต้องดวงสีส้มนี่ต้องขึ้นนะครับถึงจะเย็น ส่วนข้างบนนะครับ ข้างบนนี้คือน่าจะเป็นลมวนจากด้านนอกนะครับ คือถ้าไฟสีส้มนี้ขึ้นก็คือวนมันจะวนลมมันจะแรงนะครับแต่ถ้าสีส้มไม่ขึ้นเนี่ยฮะคืออ่าไฟไอ้ลมมันจะมันจะเบานะครับครับปกติคือเราเราไม่ได้กดปุ่มอะไรก็คือมันจะมันจะตั้งมาเป็นอย่างนี้อัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะ ครับตรงนี้ก็ปรับระดับ ระดับอ่าไอ้ว่าจะให้ลมออกตรงไหนนะฮะเนี่ย ครับนี่ฮะอันนี้ลงออกเท้าเนี่ยฮะปกติผมก็จะใช้เป็นโหมดนี้นะครับ อ่านี่ความยมเย็นนะครับ ความเย็นนะครับถ้าเลื่อนมาตรงนี้นะครับอ่าสีฟ้าฟ้าตรงฝั่งนี้คือมันจะเย็นน้อยนะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาทางนี้คือมันจะเย็นมากมากสุดอยู่ฝั่งนี้ครับ อ่ารุ่นนี้มีฮีตเตอร์ด้วยครับอืม เย็นไหม ตรงนี้ฮีตเตอร์นะครับ นี่คือฮีตเตอร์ถ้าถ้ามาฝั่งฝั่งนี้จะเป็นลมร้อนแล้วล่ะครับผม ปกติก็น่าจะอยู่ปรับอยู่ระดับนี้นะครับ central lock อยู่ตรงนี้นะครับ ครับบางทีมาหาอยู่ตรงไอ้ ปกติทั่วไปรถเก๋งทั่วไปก็อยู่ตรงนี้ครับอืมแต่ว่าของคันนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อ่าโอเคนะครับ ครับ ยังยังไงก็ศึกษาจากคู่มือเพิ่มเติมก็ได้นะครับ แต่นี้ผมจะทำให้ดูคร่าวๆก่อน ครับดูคร่าวๆก่อน ครับ อ่าของรุ่นนี้นะครับอ่า เนี่ยฮะไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะตรงข้ามกับรถญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นจะอยู่ฝั่งนี้อ่ายี่ฟอร์ดนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับอ่าเลี้ยวครับเนี่ยแบบนี้นะครับครับ อ่าระบบนี้ฮะ อ่าแล้วก็ อ่าปัดน้ำฝนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับครับ ครับขึ้นปรับลงถ้าอยากให้หมุนช้าอ่าปรับ เร็วก็สูงต่ำก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ครับอยู่ตรงนี้นะครับโอเค ทีนี้ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะไม่ได้อยู่ตรงก้านเหมือนเหมือนญี่ปุ่นนะครับ ไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมนี่ครับ ตอนนี้คือปิดนะครับเนี่ยไฟคือปิดแล้ว ถ้าเปิดมาแก๊กหนึ่ง จะเป็นไฟหรี่ แก๊กหนึ่งนี่นี่คือจะเป็นไฟ ไฟสูงไอไฟไฟต่ำแล้วนะครับ ผมครับเนี่ยฮะ อ่าไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกเนี่ยกดปุ่มนี้นะครับเนี่ยฮะ นะฮะเนี่ยฮะจะมีไฟไฟโชว์ตรงนี้นะฮะเนี่ย ครับ อันนี้ฮะ เนี่ยฮะไฟตัดหมอกนะครับของปุ่มนี้เลยครับเนี่ย โอเคนะครับเวลาปกติแล้วก็ปิดแก๊กแก๊กคล้ายๆรถยุโรปนะครับอ่ารถอ่าเบนซ์บีเอ็มครับเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ใช่ไหม อ่าเวลาเข้าเกียร์นะครับเวลาการขับนี่ครับบางท่านก็ขับเกียร์ธรรมดาไปแล้วแต่ออโต้ยังยังไม่เก่งครับ P คือจอดนะครับ ครับ P ที่จอดคือ จะเลื่อน P ลงมาหาอ่าเกียร์อื่นได้ก็ต้องเหยียบเบรกนะครับถ้าถ้าถ้าเลื่อนไม่ได้อ่าถ้าถ้าไม่เหยียบเบรกคือก็ก็จะ ก็จะลงมาไม่ได้นะฮะนะฮะนะฮะ ไม่ได้นะครับคือระบบเขาจะ safety นะครับ อ่าเวลาเข้าเกียร์ครับเนี่ยจะมีอยู่ปุ่มข้างหน้านะครับเนี่ย อ่าเนี่ยฮะเนี่ยกดนะครับเข้าเกียร์ อ่า P คือจอดนะครับจอดนิ่งนะครับรถไม่ขยับ อ่า R คือถอย N ก็เกียร์ว่างนะครับ D เดินหน้า L คือเกียร์ slow นะครับผม อ่า เกียร์นี่ครับจะมีปุ่มนี้ด้วยนะครับนี่ ปุ่มนี้อ่ามันจะเป็นปุ่มอ่าละลงทางลาดชันเนี่ยฮะเวลาเรากดปุ่มเล็กๆนะครับ ผมเมื่อวานผมได้ลองขับดูแล้วครับใช้โหมดนี้นะครับคือใช้อ่า เวลาลงเขาเนี่ยเกียร์มันจะหน่วงครับหน่วงเครื่องไม่ให้รถมันไหลลงเยอะนะครับเราปุ่ม อ่าดีมากนะครับรุ่นนี้ครับอืมถ้าไม่ โดยทั่วไปแล้วก็ปิดไว้นะครับครับใช้สำหรับเวลาลงขึ้น ลงทางลาดชันนะฮะตรงนี้ฮะกดกดทีนึงก็จะ เนี่ยฮะกดอีกทีนึงก็จะหลับนะครับ อ่าเวลาอันนี้เบรกมือตรงนี้ตรงนี้นะครับ อย่าลืมเบรกมือฮะเวลาปลดเปิดเบรกมือออกนะครับนี่ฮะ ปลดแล้วก็อ่ามันก็จะหายไฟดวงนี้จะหายนะครับถ้าดึงเบรกมือ ครับมันจะขึ้นโอเค ง่ายๆก็คือคือดึง ดึงขึ้นมาครับใช่ไหมฮะ ถ้าเราจะปลดเบรกมือเราก็ดึงขึ้นมาอีกแก๊กหนึ่งดึงมานิดนึงก่อนแล้วก็กดลงนะฮะ ครับแค่นั้นนะครับอ่ะลองลองขยับรถนะฮะนี่ฮะ อ่าผมเหยียบเบรกแล้วนะครับนี่ฮะเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มข้างหน้าครับ อ่าก็จะเป็น R ใช่ไหมฮะแล้วก็ปล่อยเบรกมันก็จะถอย ครับคือรถมันจะไหลนิดนึงนะครับผมอ่าเลื่อนเลื่อนไอ้ขยับนิดนึงเบาๆนะครับ เวลาเราจะใช้ความเร็วแล้วก็แตะคันเร่งเพื่อช่วยนะฮะ นี่อ่า N ครับ N คือว่างครับ ว่างก็คือเหมือนรถเกียร์ธรรมดาครับถ้าเขาเกียร์ว่างแล้วก็สามารถอ่าขยับได้ครับเอาดันรถมันเลื่อนได้ อ่าเวลาขับเดินหน้านะครับขับไปข้างหน้านี่เราปกติเราใช้แค่ D ตัวเดียวครับ D คือได้ตลอดท้ายได้ ครับใช้แค่ D ตัวเดียว อ่าสำหรับเกียร์ slow เกียร์ L นะครับก็ใช้อ่าสำหรับทางที่อ่าใช้ต้องใช้พลังงานเยอะนะครับอาจจะ อาจจะประมาณว่ารถ ขับ แถวๆ ทางโคลนทางอะไรประมาณนี้ครับที่ที่ต้องใช้แบบแรงเยอะๆนะครับแต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เน้นความเร็วครับใช้ตรงนี้ครับ ครับ อาจจะทางโคลนทางติดลมทางอะไรประมาณนี้ครับอาจจะใช้ตัว L มาตรง L ครับ การใช้งาน เกียร์นะครับแล้วก็ดูดูศึกษาจาก คู่มือการใช้งานอีกทีหนึ่งครับอยู่อยู่ในเกะนะครับผม อันนี้เบื้องต้นนะครับแล้วก็ เครื่องเล่นนะครับต่างๆแล้วก็ศึกษาจาก ในในเกะได้นะครับผมมีมีนะครับ ระบบเสียงเขาเขาดีนะฮะครับปรับ ของ Ford ครับโอเค อ่ะผมพามาชมด้านหน้านิดนึงก่อนนะครับครับ นิดนึงก่อน ครับขออย่าดับเครื่องก่อนนะครับ มา ครับ ข้างหน้านะครับกระปุก ก็กระปุกพักน้ำนะครับผมน้ำหล่อเย็นจะอยู่ตรงนี้นะครับครับผมจะเป็นระบบปิดนะครับ ครับจะจะอยู่ในในในนี้นะฮะอาจจะสังเกตนะครับจะมีบอกนะครับแม็กแม็กคือสูงสุดนะครับตอนที่เครื่องเย็นนะครับให้อยู่ระดับนี้นะครับ ครับผมอันนี้มีนคือต่ำสุดนะครับคือให้ให้เราใช้ไปนะครับห้าร้อยหรือพันโลครับให้ให้เราให้เราตรวจสอบเรื่องน้ำหล่อเย็นนะครับเป็นระยะระยะนะครับ ครับแล้วก็ ตรวจสอบเรื่องท่อยางด้วยนะครับ ครับเพราะว่ารถรถกลุ่มนี้นะครับอ่าพวกอุปกรณ์พวกพวกท่อยางพวกนี้เขาเขาจะมีอายุของเขานะครับตามเสื่อมตามสภาพครับถ้าถ้าเราเห็นคราบน้ำตามท่อตามอะไรนะฮะที่ที่อ่าหรือน้ำหายน้ำขาดนะฮะเราก็ควรที่จะตรวจสอบ ให้ละเอียดนะครับผม ตรงนี้นะครับน้ำหล่อเย็นนะครับ ให้สังเกตนะครับ ถ้าต่ำนะครับ ระดับนี้นะครับ เราต้องรีบนะฮะรีบแก้ไขนะครับ ตรงนี้คืออ่าน้ำมันน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรก ตัวนี้จะเป็นอ่าข้างในนะฮะจะเป็นสายพาน timing นะครับ สายพานนะครับเหมือนเหมือนสายพานเส้นนอกนะครับ แต่จะอยู่ข้างในอ่าระยะระยะรอบเปลี่ยนนะครับอ่าถ้าถามศูนย์ก็ประมาณเศษหนึ่งแสน หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับครับ หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลนะครับ อ่าถามจากเจ้าของเดิมว่าเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อสองเดือนที่แล้วนะฮะ ยังไง แปดหมื่นถึงแสนโลนะครับให้ให้เปลี่ยนอีกรอบในรอบถัดไปนะครับ บวกเข้าไปนะครับจากเลขไมล์ ครับน้ำมันเกียร์ก็เหมือนกันนะครับ ประมาณแสนกิโลเปลี่ยนทีหนึ่งก็ ถามจากเจ้าของเดิมก็บอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อสองเดือนที่แล้วพร้อมกับสายพานนะครับ ครับยังไงก็เช็คเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมตอนที่เปลี่ยนของเหลวนะครับ ครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็สำหรับที่ ลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไปนะครับก็ อ่าก็สามารถนะครับมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะ โทรมาปรึกษาได้ตลอดนะครับครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ